ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของคุณพ่อหนิงอีก ไลฟ์หนึ่งนะครับ พ่อปักไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้ว
ร้อน
ตอนนี้คุณพ่อทั้งสองก็ได้อยู่หน้าร้านกาแฟชื่อว่าเมตตาคาเฟ่
เมตตาคาเฟ่ครับ
ซึ่งเป็นบริเวณเดียวกันกับโรงพยาบาลซันคาเมโลบ้านสิทธิดานะครับ แล้วก็นี่จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ สวยงามมากพ่อปัก
ครับ
ผมเห็นในรูปนะ
ขอบคุณครับ
วันนี้เพิ่งมาเห็น
ตัวจริง
ของจริงนะ
อ่า
สวยมากๆอ่ะอยากให้พ่อปักเล่าถึงที่ไปถึงร้านกาแฟนี้หน่อย
ครับผมก็อยากอธิบายเกี่ยวกับ
นะครับ
ร้านกาแฟแห่งนี้นะครับซึ่ง ก็ใช้คำว่าเมตตาคาเฟ่นะครับ ก็สัญลักษณ์ที่เราเห็นโลโก้ตรงนั้นก็คือ MC นะครับแล้วก็เมตตาคาเฟ่นะครับเมตตาคาเฟ่เกิดจากความเมตตาของหลายๆท่านนะครับที่ได้ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นฆราวาสทั่วไปเป็นคนที่เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ที่สนับสนุนเราก็เป็นฆราวาสและเป็นพี่น้องชาวพุทธด้วยนะฮะและหลังจากนั้นก็มีบรรดาบวชคณะผู้รับใช้คณะเซตบอร์ดชาร์ตแล้วก็ที่สำคัญคือโรงพยาบาลซันคามิโลนะครับก็ได้สนับสนุน ผมถึงใช้คำว่า MC หรือเมตตาคาเฟ่
ครับ
คือความเมตตาจากหลายๆภาคส่วนช่วยกันทำให้เกิด ร้านแห่งนี้ขึ้นมานะครับ
ครับผมพ่อสังเกตว่านะพื้นที่เขียวขจีนะ ตอนแรกนึกว่าร้านอเมซอน นะไม่ใช่นะครับ สวยมากๆเลย มีต้นไม้มี ดอกไม้สวยมากๆนะครับ ไปอยากให้พ่อปักได้พาเข้าไปทัวร์ข้างในหน่อย แล้วก็บริเวณรอบๆหน่อยอ่ะตาม
เชิญครับ
มาเลยครับผมไปเลย
ก็บริเวณนี้นะครับก็ผมเองก็ได้ออกแบบและก็ได้ปลูกต้นมงต้นไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่และก็เด็กๆที่อยู่บ้านสิทธิดานี้นะฮะ เราก็ปลูกต้นไม้มันก็ขึ้นของมันเองนะแล้วก็เราอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละนี่ก็เป็นความร่วมมือของพวกเราที่เป็นสมาชิกบ้านสิทธิดานะครับผม
ครับผมตามมาเลยครับ ครับ เปิดเข้ามานี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ
ครับก็เป็น air condition นะครับแล้วก็ พยายามตกแต่งร้านออกแนวล็อกนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าได้ไปดูแบบไปกินกาแฟที่ร้านอเมซอนอยู่บ่อยๆ
โอ้โห ครับผม
ก็ได้ไอเดียบางส่วนจากร้านหลายๆร้านมาผสมผสานกันนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นงานศิลปะเล็กๆน้อยๆที่
อ่า โอ้
เพิ่งเพิ่งจะเขียนนะครับบางอย่างเพิ่งเขียนเมื่อคืนนี้
อ่าฮะ
ยังไม่ได้ลบรอยเลยอันนี้ผมเองก็วาดเองนะครับ
โอ้โหพ่อปักวาดเองเหรอ
วาดเองครับวาดเอง
สุดยอด
เพราะว่าต้นไม้ตอนนี้เราดาวตูซีมาแรงมากเลยก็ก็วาดเป็นรูปต้นไม้
โอ้โหพ่อปัก สุดยอดนะครับ Life Simply
Life simple นะครับใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะครับแล้วก็หัวเราะ
เอออ่าหัวเราะนะ
แล้วก็มีความรักกับตัวเองและกับทุกคนนะครับ
อ่าที่ครับผมโอ้โห
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็ชีวิต
อันนี้อะไร อ่า
ชีวิตถ้าขาดความรักนะครับ มันก็เหมือนต้นไม้ที่มันไม่มีผลิดอกออกผลอะนะฮะ
ลึกซึ้งมากนะครับโอ้โห
ซึ่ง ครับผม
Life without love is like tree without blossom of fruit โอ้โห
What's the man
สุดยอดพ่อปัก
ก็ก็เป็นเป็นคำพูดที่
ครับ เนาะอ่า ชีวิตถ้าขาดความรักเอ่อก็เหมือนกับเอ่อ
ชีวิตมันต้องมี
เหมือนต้นไม้นะครับที่ไม่มีชีวิตอ่าไม่มีดอกผลโอ้โห
ไม่ผลิดอกออกผล
คิดยังไง
เป็นยังไงครับ <laughs> มันอยู่ใน feel อารมณ์ณเวลานี้อันนี้ถ้าไม่มีอารมณ์ก็ไม่ไม่ไม่วาดนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งมาได้ตั้งเกือบ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะฮะร้านแห่งนี้
อ่าตอนนี้เมื่อก่อนโล่งๆเหรอ
โล่งเลย
อ๋อเพิ่งมาทา
ก็เพิ่งมีไอเดีย
โอ้โห
นะครับ
อ่ะเอาตรงนี้หน่อยตรงนี้
อันนี้ก็เป็นม้าลายนะครับผมก็
อ่า ครับ
เห็นเขาวาดกันม้าลงม้าลายนะครับผมก็เลยมาดีไซน์แล้วก็วาดเองเลยนะครับอันนี้
โอ้
ม้าลายแล้วก็เลยเขียนเอาไว้นะครับพ่อหนิง
ครับ
If you want to go fast you should go alone
อ่า อ่า
but if you want to go far you should go together
you should go ครับ ถ้าต้องการไปไวก็ให้ไปคนเดียวถ้าสมมติถ้าต้องการไปไกล
ก็
ก็ให้ไปพร้อมกันหลายๆคน
ไปไกลๆและมีชีวิตอยู่ก็ต้องไปด้วยกันนะครับผม
ครับ เหมือนชีวิตทั้งหมดของผมเนาะเราก็มีชีวิตพี่น้องฉันพี่น้องชีวิตกลุ่มครับผมอันนี้ก็
ใช่ใช่ ชีวิต community นะฮะสำคัญนะครับผมคอยประคับประคองผลักดันกันไปนะครับ
สำคัญอ่ะ ครับ อันนี้เป็นคำของใครเอ่ย
คำของท่านบุญคามิโลนะครับบิดาของพวกเรานะฮะท่านเขียนท่านเคยบอกเอาไว้ว่า
ครับ
มือของเราต้องมีหัวใจอยู่ด้วยนะครับ
มือของเรานะครับต้องมีหัวใจนะครับว่าทำอะไรก็ต้องใส่ความรักใส่ความ ใส่หัวใจเข้าไปด้วยนะ
ใช่ทำงานทุกอย่างในคณะต้องต้องทำด้วยใจนะครับ
ครับ ครับอ่าอีกคำหนึ่งก็
ต้องทำด้วย แล้วก็ Good morning have a nice day นะครับก็เขียนเล่นๆนะครับมีไอเดียอยากเขียนอะไร
ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ
หลังจากนี้เราอยากให้เด็กนะครับเอามาเขียนอะไรให้มันแบบว่า
ครับ ครับ
art art แบบ abstract นะครับผม
อ่าในนี้พ่อหนิงอ่านนะครับว่าร้านเมตตาคาเฟ่เข้าร่วมโครงการชุมชน
ไร้ขยะ
ไร้ขยะ หากลูกค้านำแก้วมาเองถือเป็นการร่วมทำบุญกับทางร้านและยังเป็นการร่วมลดปัญหาขยะในชุมชนเพื่อเราเพื่อโลก
ใช่ครับเราก็ร่วมมือกับทาง อบต.ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับรณรงค์เรื่องไม่ให้มีขยะในสังคมเรานะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เอาแก้วมาเองเราให้ฟรีด้วยนะฮะ
ครับผม อันนี้ก็
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่
ครับผม
เราได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากนะครับ
จาก
คุณหม่องนะครับที่อยู่ที่
จาก ครับแอนนาดีไซน์ใช่ไหม
แอนนาดีไซน์ที่อยู่เชียงราย
ครับผม
ซึ่งเป็นผู้ที่มีใจเมตตาอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยเหลือและก็ได้ออกแบบ
ครับ ครับ ครับผม
ผ้าปิดจมูกนะครับให้กับพวกเรา
โอ้ สวยมากๆพ่อปักสวยมากๆครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะเลยครับ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นก็ พ่อหนิงผมมอบให้กับพ่อหนิงเป็นที่ระลึกหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลย
เอาเอาสีไหนดีเอานี้นะฮะเรามีอยู่สามแบบ
นะครับอ่าอ่าได้ได้ขอใช้แล้วก็เป็นเป็นแบบเลย
ครับผม งั้นผมขอใช้ด้วยละกันเพื่อจะได้เป็น
นะ ได้ได้ ก็ คุณหม่องนะครับ หรือแอนนาดีไซน์เนี่ยก็ตอนนี้ก็ ทำเรื่องเสื้อผ้านะครับ เสื้อโปโลออกแบบอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ พิมพ์คำว่าแอนนาดีไซน์เชียงรายก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ
ฝีมือดีนะครับผ้าดีมากเลย
ครับ ส่งตรงมาจากเชียงรายเลยเนาะ
เชียงรายเลยนะฮะ
คุณหม่องเขาก็ทำให้แล้วก็ส่งมาเห็นว่า
ใช่ครับ
พ่อปักเนี่ยดูแลเด็กพิเศษอยู่ แล้วก็อยากจะ ทำตรงเนี้ยเพื่อให้เป็นรายได้ขายแล้วก็มอบให้เงินให้ที่นี่ด้วย
ใช่ ใช่ครับเป็นคนที่ใจดีนะครับเป็นคนสวยคนหนึ่งนะครับแล้วก็ใจดีมากแล้วก็ได้สนับสนุนพวกเรานะครับให้เด็กให้เด็กได้ใช้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
เพื่อในสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้
เข้ากับโครงการนี่เลยลดภาวะโลกร้อนลาวดาโตซีนะครับรักโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
สีเขียวนะครับ ครับ ใช่ครับซึ่งสนองนโยบายของเจ้าคณะของเรานะครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้ท่านก็กำลัง เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องนี้ เหงื่อ
อ้าวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องอ่าขอบขอบคุณมากนะครับพ่อปักครับขอบคุณมากนะ
ครับผม ให้ไปที่ระลึกเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะครับขอบคุณครับอ่ะตรงนี้นะครับเข้ามาตรงนี้จะเห็น นะ
tip box นะครับก็คือเวลาลูกค้ามาที่นี่แล้วก็นอกจากจะจ่ายค่าน้ำแต่ละนั้นแล้วก็เกือบทุกท่านเลยก็จะให้ทิปนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเรามีน้องๆอยู่สี่คนนี้คอยบริการที่นี่อยู่นะครับ
อ่า ครับตอนนี้ไปรวมกิจกรรมกับเพื่อนๆอยู่
จุดประสงค์สำคัญของบ้านศรีธิดาและก็ร้านกาแฟแห่งนี้นะครับคือเราอยากส่งเสริมให้น้องๆเนี่ย
นะครับ ครับผม ครับ ครับ
ได้ฝึกอาชีพนะครับ
ครับ
เป็นเหมือนกับเวทีให้กับพวกเขาได้แสดงออกได้พบปะผู้คนขณะเดียวกันให้ผู้คนเนี่ยที่เป็นลูกค้าเนี่ยมองเห็นว่าเอ้ยน้องๆทำได้
ครับ ครับผมครับ
ไม่ใช่แต่คนปกติเท่านั้นแต่เด็กๆที่นี่ทำได้และฉลาด
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของพวกเรา
ครับผม
อยากมีเวทีตรงนี้ให้เด็กได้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 ทำงานและสิ่งที่สำคัญคือ
ครับ
ได้รู้จักบริการสังคมด้วย
ใช่ครับ
ได้รู้จักบริการสังคมด้วยสำคัญมาก
ครับ นี่ครับน้อง เวลามาถึงเมื่อกี้พ่อหนิงมาถึงสวัสดีครับคุณพ่อนะเชิญครับโอ้โหดีมากเลยรับอะไรดีครับดีมากเลย ที่นี่นะครับเป็นร้านที่ช่วยเหลือตัวเองนะครับไม่มีไม่มีเชฟเลย
เชฟครับ
เชฟหายไปไหนละ
เชฟอยู่ไหนเอ่ย
อ้าวไปไหนละ
อ้าว
อ่านี่นี่โอ้โห
อ่าผมขอเป็นบาเลสต้านะครับบาเลสต้า
อ่าเข้ามาดูเลยนะครับโอ้โห
ก็อันดับแรกเครื่องนี้
เดี๋ยวเครื่องกาแฟมาจากไหนพ่อปักอธิบายเครื่องกาแฟหน่อย
เครื่องกาแฟนี้ต้องขอบคุณผู้มีพระคุณนะครับที่มาจากจันทบุรีนะฮะแล้วก็ได้
เออ ครับ โอ้โห
มอบ โดเนทนะครับกาแฟเครื่องกาแฟนี้ให้กับพวกเรานะครับผมแล้วก็
ครับ อ่ะพ่อหนิงขอ
ผม
สักช็อตได้ไหมเพราะว่า
ครับได้ครับได้ครับผมให้ผมทำเลยเหรอฮะ อ่า
ใช้ใช้งานผู้อำนวยการ
สักครู่นะครับ สักครู่นะครับผม
ไม่มันกดเลยไม่ได้เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ครับพอดีมันมีต้องมีนั่นนิดหน่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อมันมันต้อง
เราต้องมีบด
มันต้องบดก่อนนะครับต้องบดก่อน
บดกาแฟเพื่อความสดใหม่นะครับ
อ่า ครับโอ้โห
เราต้องบดแล้วก็ให้ความร้อนของกาแฟเนี่ยถูกบดออกมารสชาติจะได้เต็มที่เลย
ครับ ครับ เมล็ดเพิ่งมาจากสวนเมื่อวานนี้แล้วก็ <laughs> เอามาใส่ใช่ไหม
เพิ่งเก็บมาครับ
เอาเพิ่งไปเก็บมา เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอ่ะได้แล้วมั้ง ได้แล้ว โอเคครับ โอเค
อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับเนี่ย ถ้าไม่ชำนาญนี่ไม่ได้เลยนะครับ
อ่ะเห็นไหมอ่า
แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไป
โอ้หนักมากอันนี้เอาละได้ละ
นะครับก็มาใส่นี้นะครับ
เกิดมาครั้งแรกเพิ่งเคยได้ชิมฝีมือพ่อปักนะครับชงกาแฟพ่อหนิงกินนะครับ
เป็นอ่า
ครับ
เอสเปรสโซ่นะครับ
ครับผมครับ
เอสเปรสโซ่คือกาแฟแบบเร่งด่วนนะครับ
อ่า ครับผม นี่เป็นไงครับโอ้พ่อปักนี่ทำได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ชงกาแฟให้น้องก็เป็นนะครับ
ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะ
เออ มาแล้วมาแล้วได้แล้วไหนพ่อหนิงขอชิมกาแฟหน่อยโอ้พ่อปักเอากาแฟมาจากที่ไหนครับสั่งมาจากที่ไหนบอกได้ไหม
กาแฟนี่เราใช้บริการของบอนกาแฟนะครับ
อ๋อบอนกาแฟ
บอนกาแฟก็เป็น
โอ้อันนี้ดังนะครับเนี่ย
เป็นที่รู้จักพอสมควรแต่
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังมีแนวคิดใหม่ว่า
ครับผม
มีแนวคิดใหม่นะครับว่าเราอยากสนับสนุนชาวบ้านที่อยู่แถว ทางภาคเหนือ
ครับ
ที่เขาปลูกกาแฟแทนข้าวโพด
ครับ
ลดภาวะโลกร้อนและก็ลดปัญหาเรื่องหมอกควันเพราะฉะนั้นผมกำลังมองอยู่ที่แม่แจ่มว่ามีกาแฟที่มาจากแม่แจ่ม
ครับ ครับ
กำลังดิว เอ็ม โอ ยู เขาอยู่เหมือนกันว่าอยากเอากาแฟเขามาขายที่นี่
ครับคือ เขาปลูกแล้วก็เขาตากแห้งแล้วก็ให้เราเนาะ
เขามีโรงคั่วด้วยเหมือนกัน
ลงคั่วด้วยนะครับก็จะมาเป็นเม็ดแบบนี้เนาะแล้วก็เราก็นำมา
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เลยกำลังติดต่อกันอยู่ว่าหลังจากบอลเนี่ย
ครับ ครับเดี๋ยวอืม
บอลโอเค
คิดว่าถ้าสมมติพ่อปักทำเรื่องนี้คงจะแข่งกับบอล ใช่ไหมครับ <laughs> แบรนด์ ทำแบรนด์แข่งกับบอลนะครับนี่เห็นไหมครับเมตตาคาเฟ่เออเมตตาเออเมตตาคอฟฟี่
ก็ลองดู
นะ
สิ่งที่สำ
เออบอลบอล ไม่รู้จะขายขายได้เท่านี้ไหม
สิ่งที่สำคัญคืออยากช่วยชาวบ้านนะครับที่อยู่บนเขาบนดอย
ครับผมครับ ครับ
แล้วก็ลองมากินกาแฟไทยๆแบบของเราดู ครับ รสชาติเป็นไงครับ
โอเคครับเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ โอ้ ก็ เอ่อก็จะมีน้องเต๋านะครับคอยบริการนะคอยรับจดออเดอร์แล้วก็ เอ่อ
คอยต้อนรับแขกแขกเข้ามาปุ๊บน้องจะไปสวัสดีข้างหน้า
คอยต้อนรับแขก ครับ ครับ
แล้วก็เชิญแขกเข้ามาในร้านนะครับหลังจากนั้นก็เราจะมีเจ้าหน้าที่เป็นบาริสต้า
อืม
เพราะว่าน้องๆยังทำยังทำไม่ได้ยังไม่ถึงจุดนั้น
ครับ ครับอ่า ครับน้องก็รับการฝึกมาอย่างดีแล้วก็ทำได้
ครับ น้องที่เป็น
เมนูพ่อปักอธิบายเรื่องเมนูหน่อย
เมนูก็
อ่ะถ่ายมาทางนี้ดูเรื่องเมนูหน่อยอ่ะพ่อปักอธิบายหน่อยมีอะไรบ้าง
เมตาคาเฟ่นะครับก็เป็นกาแฟทั่วไปก็มีเอสเปรสโซ่นะครับสิทธิดากาแฟ คาปูชิโน่อเมริกาโน่นะครับ แล้วก็จะมีพวกเย็นนะครับพวกนี้ก็เป็นพวกลาเต้ นะครับ มันมีหลายอย่างนะครับผมแล้วก็มีชาแล้วก็สมูทตี้นะครับ เฟสเป้นะครับแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับผมตามรายการนี้เลยนะฮะตามรายการนี้เลย ก็จะมีน้องที่คอยดูแลที่นี่อยู่สี่คน
อ่า ครับผม
พี่เลี้ยงที่คอยชงกาแฟมีสองคนนะฮะ
อ๋อครับผม อ่าล้างแก้วล้างแก้ว
เสร็จของน้องเวลาแขกทานเสร็จน้องก็จะมาล้างแก้วนะครับหน้าที่ของน้องเลย
ครับ อ๋อ ครับ
อันดับแรกน้องมาเนี่ยน้องจะเช็ดทำความสะอาดครับ นี่เป็นหน้าที่ที่ที่เขาทำประจำจนจนชินคาดว่า
ครับ
เมื่ออายุถึง
ครับ
เราก็จะ
ตอนนี้อายุน้องอายุเท่าอายุเท่าไหร่นะครับ
จ้างน้องเลย ตอนนี้อายุเท่าไหร่หนู สิบห้าครับ
อ๋อ
เมื่อครบสิบแปดก็อาจจะจ้างน้องให้ดูแลที่นี่ช่วยเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็เป็นการเป็นส่วนหนึ่งที่เสริมเรื่องอาชีพให้กับเด็กๆ
ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้คลิปจะเรื่อยๆจากพ่อปักนะครับทุกวันทุกวัน
ครับได้ได้
ค่าย
น้องยังมีความสามารถพิเศษ
อ่าอ่าทำอะไรลูกทำอะไร
ลองลองโชว์หนะครับลองโชว์หนะครับ
อ่าทำยังไง
อ่ะ
อ้าวปิดทำไมลูกอ๋อ
นี่ครับความสามารถพิเศษ แขกชอบนะฮะแขกชอบมีท่าอื่นไหมลูก ได้ สุดยอดสุดยอด ก็ entertain แขกนะครับ เป็นหน้าที่ของน้องๆเรามาดูข้างนอกนะครับ
มาด้านนอกหน่อยนะครับสวยอันนี้สวยงามมากนะครับพ่อหนิงเห็นแล้วยังชอบเลยนะครับชอบมากๆเลยสวยดี
ข้างนอก
โอ้
ข้างนอกก็จะมีน้ำตกนะฮะ
ครับ
มีน้ำตกแล้วก็ มีเราเลี้ยงปลา เราเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟจะอยู่ฝั่งนี้ซะเยอะเพราะว่าเคยให้อาหารมันที่นี่ ก็จะมีปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเดี๋ยวลองให้อาหารดู นะครับผม ก็จะมี ปลาคาร์ฟก็เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กๆนะฮะตอนนี้มันก็เริ่มโต อ่าให้มันมีสิ่งมีชีวิต ขณะเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เด็กๆเนี่ยได้ได้มาให้อาหารสัตว์พูดง่ายๆ คือ เรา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 เน้นเป็นพิเศษเรื่องการแบ่งปันนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าสังคมที่เราอยู่มาได้เก้าปีเนี่ยจากการแบ่งปันของ บุคคลทั่วๆไปที่ช่วยบ้านศรีธิดาเพราะฉะนั้นตอนสิ่งหนึ่งที่ปลูกฝังกับเด็กมากคือเรื่องแบ่งปันให้กับคนอื่นตามศักยภาพที่เขาทำได้นะครับ เริ่มจากการแบ่งปันให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับมีปลา มีไก่มีนก
ครับ
นะครับที่ให้น้องๆได้ทำได้แบ่งปันสัตว์ต่างๆแล้วก็ได้มาเริ่มบริการให้กับแขกให้กับอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเราอยากปลูกฝังเรื่องนี้รู้จักแบ่งปันแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นด้วยไม่ว่าจะพิการหรือไม่พิการก็แล้วแต่
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็ก็อยากอยากให้ส่งเสริมพวกเขาแบบนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวพ่อหนึ่งขอไปนั่งคุยกับพ่อปักตรงนู้นหน่อยเนาะพูดถึงเรื่องชีวิตของพ่อปักหน่อยในการที่จะ
ได้ครับ ครับ
เอ่อการเป็นนักบวชแล้วก็การทำงานสังคมในตรงนี้นะครับผม
อ่าฮะ ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องชีวิตเลยครับ
<laughs> เอาตรงนี้ตรงนี้พ่อปักเอาตรงนี้เนาะนี่นี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับนิดนึง นี่เลย อืมอ่าตรงนี้อ่า โอเคเนาะได้ได้ได้เห็นมุมตรงนี้
ดีปะ
โอเค อ่านั่ง
แป๊บนึงนะ
อ่า ปึ๊บโอเค โอเคโอ้โห อืมอ่านั่งนั่งคุยกันปกติไม่มีอะไรนะครับพ่อปักแค่เผื่อเอ้ยดื่ม อ่านะครับใครมีคำถามคุณพ่อปิยศักดิ์ว่องไวนะครับถามพ่อหนิงเข้ามาได้เลยโดยผ่านทางตอนนี้มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากครับพ่อปักตั้งแต่
โอ้ขอบคุณครับ
เอ่อ อี พี แรกที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ก็มีคนกดแชร์เยอะมากนะครับ สิบเอ่อเท่าไหร่สิบห้าครั้งไปแล้วนะครับโอ้อันนี้พ่อหนิงยังไม่แชร์ของพ่อหนิงนะครับแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแชร์ก่อน โอ้เมื่อกี้คุยยังไม่ได้แชร์เลย
อ๋ออันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำเกี่ยวกับบ้านศรีธิดา
ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อหนิงขอแชร์ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะได้ ถือว่าบอก เรื่องราวดีๆให้กันและกันฟังนะครับเพราะที่นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งของคณะคามิล ที่พวกได้ทำและเป็นงานสังคมสงเคราะห์นะครับที่นอกจากจะช่วยเหลือเด็กพิการแล้วเราก็ส่งเสริม นะเด็กแล้วก็ครอบครัวให้มีอาชีพนะแล้วก็ให้มีแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ ได้มาเห็นเรื่องราวในบ้านหลังนี้นะครับก็จะได้สามารถนำไป
แนะนำเกี่ยว
ต่อยอดแล้วก็ปฏิบัติกันได้นะครับ
แนะนำเกี่ยว
อ่าคุยพ่อปักเลยพ่อปักบวชมากี่ปีแล้วครับ
ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สิบสองแล้วนะครับ
ครับผม
ก็บวชเมื่อปีถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณปีสองพันเจ็ด
ครับ โอ้โหสิบสองปีแล้วพ่อหนิงบวชมาสิบปี
สิบสองปี สิบปีก็
นะเป็นรุ่นพี่พ่อหนิงอยู่สามปี
ไล่ๆกันขึ้นมานะครับ
ครับผมครับ
ตอนสมัยเป็นเณรก็ก็รู้จักกัน
ครับผม
ตั้งแต่อยู่บ้านเณรแล้วนะครับก็
ครับผม
เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะครับเป็นที่น่ารักของทุกคนนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมอ่า หลายท่านนะครับอ่าคุณสุภาวดีนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณพ่อครับสวัสดีครับพี่พรสวรรค์นะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีครับผม อ่าคุณแดงฝ่ายวงสวัสดีค่ะคุณพ่อทั้งสองครับสวัสดีครับ ครูเดฟนะครับสวัสดีครับ พ่อหนิงชิมเผื่อด้วยนะครับสองแก้วโอเคครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดท่านอ่า ก็พ่อปักตั้งแต่บวชมาเนี่ยไปทำงานที่ไหนบ้าง
<laughs> ชีวิตผมก็
อ่ะ
ยังไงล่ะ
อ่ะ
ประวัติการทำงานก็มีไม่มากเป็นคนที่
ครับ
ชีวิตเรียบๆนะฮะ
ครับผมครับ
หลังจากที่บวชมาคือเราเรียนที่ที่สามพรานเนี่ยเจ็ดปีเนาะ
อ่าฮะ ครับ ครับที่แสงธรรมเนาะ
แสงธรรมปรัชญาสี่ปีหนึ่งปีเราผมเองไปฝึกงานที่ระยองนะครับ
ครับ ฝึกงานที่ไหน ครับหนึ่งปีนะครับ
ฝึกงานที่ระยอง
ครับ
หนึ่งปีเต็มหลังจากนั้นก็กลับมาเรียนที่แสงธรรมอีกสามปี
อ่าฮะ ครับ
เป็นเจ็ดปีพ่อบวช บวชเสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็คงคิดว่า
ครับ
การอบรมยังไม่เพียงพอ
ครับ
เขาก็ให้ผมอยู่ที่สามพรานอีกนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
ก็อยู่ที่นั่นแหละยาวเลยนะครับผมเพิ่งได้ย้ายเมื่อสมัยที่แล้วนี่เอง
ครับ อ๋อพอเดี๋ยวไปเรียนที่
อ๋อมีช่วงหนึ่งนะครับได้ไปเรียนที่ประเทศอินเดียนะครับ
อินเดีย ครับผมไปเรียนอะไรครับไปเรียนอะไร
ไปเรียนสองปี ไปเรียน spiritual
ครับ
ไปเรียน
ด้านชีวิตจิต
ไปเรียน psycho
อ่า
psychology and spirituality นะครับก็คือด้านชีวิตจิต
โซโลจี อ๋อ
เกี่ยวกับจิตวิทยา
ครับ
นะครับพูดง่ายๆคือว่าเขาเตรียมให้ไปดูแลเรื่องการอบรม
ครับ
อบรมนะครับ
<coughs>
แล้วก็พอกลับมาจากอินเดียก็มาอยู่ที่สามพรานนะครับดูแลโพสตุลัน
ครับผมครับ
ดูแลบ้านผู้สูงอายุที่สามพรานนะครับผม
อ๋อครับ
และหลังจากนั้นเมื่อสามปีที่แล้วก็ได้ย้ายมาที่นี่ครับ
โอ้โหนะ เมื่อก่อนนะครับสามปีก็มีแต่ตรงนู้นเนาะต้องมีแต่ตรงนู้นพอ พอพ่อปักมาอยู่ก็เห็นการพัฒนานะครับของเด็กก็ดีแล้วก็ของกิจกรรมแล้วก็ของ อ่าโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นก็ดีนะครับพ่อหนิงก็ขอชื่นชมพ่อปักนะเออเพราะนอกจากนี้ นะนอกจากงานที่นี่พ่อปักรับผิดชอบอีกโครงการหนึ่งที่อยู่ภาคใต้เนาะพังงาเอาพ่อปักพูดถึงภาคใต้หน่อย
ครับครับก็ ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งของคณะนะครับของคณะคาเมเลียน
ครับ ครับ
ที่ได้เริ่มเอาไว้แล้วเมื่อตอนสึนามิเมื่อ สิบสี่ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
คือทางคณะคาเมเลียนนี่ก็เกิดสึนามิในสมัยโน้นนะฮะทุกคนคงจะรู้ดี
ครับ
แล้วก็ทางทีมพยาบาลทีมแพทย์นะครับของคณะคาเมเลียนคุณพ่อด้วยก็ลงไปช่วย
ครับ ครับ
หลังจากสึนามิจบไปนะครับ เราก็มีอาคารที่สร้างเอาไว้ที่อยู่ตรงนั้นทางคณะ ก็มีโครงการต่อต่อเนื่องนั่นก็คืออ่ามีช่วงหนึ่งมีโครงการผู้สูงอายุมีโครงการคลินิกหรือว่าอะไรแต่ท้ายที่สุดก็เห็นว่าเด็กพิเศษ
ครับ
เด็กพิการเนี่ยนะครับมีจำนวนมากเขาก็เลยให้ทำเป็นศูนย์เด็กพิเศษที่อยู่ที่ที่ตะกั่วป่า
ครับ อืม
จังหวัดพังงานะครับผมผมเองก็มีหน้าที่ได้รับผิดชอบที่ที่นั่นด้วยนะครับมีเด็กอยู่ประมาณยี่สิบคน
ครับอืม ครับผม
มีเจ้าหน้าที่สี่คนนะครับ
ครับ
ผมก็เดือนหนึ่งก็จะขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ลงไปสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ครับ
ไปไปมามาบ้านศรีธิดาแล้วก็ที่ตะกั่วป่านะครับ
ครับคุณพ่อก็งานนะครับโดยเฉพาะงานด้านสังคมสงเคราะห์นะคุณพ่อก็เป็นบุคคลที่มีจิตใจที่ ชอบช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็มีหัวคิดในด้านทำโครงการทำกิจการอะไรต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆนะครับหรือของสังคมก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องแบบแบบพ่อหนิงด้วยนะพ่อปักนะ
ครับครับ
เอออันนี้นะครับพูดด้วยความจริงใจนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ
ก็ ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณนะฮะที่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 เป็นตัวอย่างได้นะครับแต่พ่อหนิงก็เป็นคนที่
ครับ ครับ ครับ
มี active ในการทำงานนะครับก็
ครับผม
ผมเองก็ดูติดตามใน
ครับ
Facebook อยู่เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผมดูน้องแต่ไม่เคยกดไลค์กดแชร์นะครับ
ผมให้เจ้าหน้าที่ผม
เป็นคน อ๋อ
ห้าคนคอยกดให้
อ๋อ
นะครับ
ดีมากคุณวัชรินทร์ประมาณนะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณพ่อหนิงพ่อปักครับสวัสดีครับผมคุณ ยานันนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณพ่อทั้งสองร้านกาแฟสวยมากค่ะโอ้
เชิญครับ
เชิญมาเออเชิญมาได้นะครับ
ครับ
พิกัดก็คือโรงพยาบาลซันคามิโลบ้าน
หลังโรงพยาบาลซันคามิโลครับผม
อ่าหลัง ครับผมบ้านโป่งนะครับผม คุณพ่อเอ้ยคุณคุณมนูนเกื้อกูลนะครับสวัสดีครับคุณพ่อทั้งสองคิดถึงนะครับครับเช่นกันนะครับผม
คุณมโน
โอ้หลายท่านก็เข้ามาชมพวกเรานะอ่ะใครมีคำถามอยากจะ รับเอ่ออยากจะฟังพ่อปักนะครับก็ถามพ่อหนิงมาได้นะครับอันนี้ก็ มานั่งคุยกัน
ใครอยากทำบุญนะครับพ่อหนิงครับใครอยากทำบุญใครอยากมาบริจาคที่นี่นะครับ
อ่าเออเออเออใช่
ผมก็แนะนำเลยโอกาสวันคล้ายวันเกิดหรือวันพิเศษนะครับของของครอบครัวของตัวเราเองก็ได้นะครับมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆที่อยู่ที่นี่
อ๋อครับ ครับผม อ๋อครับเออครับ
ยินดีเลยนะฮะ เราก็
อืม
ถ้าไม่สะดวกนำอาหารมาหรือเตรียมอาหารมาเราก็ยินดีที่จะให้ทางแม่ครัวของเราจัดเตรียมให้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ทางบ้านศรีธิดาอาจจะคิดค่า อาหารสำหรับมาเลี้ยงพวกเรา สองพัน บาทนะครับผมต่อมื้อนะฮะ
ครับ
ก็จะเลี้ยงเด็กๆสามสิบกว่าคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยก็เป็นประมาณสี่สิบคนนะครับ
ครับ มื้อเท่าไหร่นะครับพ่อปัก
มื้อละ สองพัน บาทครับ
มื้อละสองพันบาทนะครับนอกจากนั้นนะครับ พ่อหนิงเห็นโบชัวนะ ก็สามารถไปติดตามได้ในเพจของสิทธิดาโฮมก็ได้นะครับ อันนี้
สิทธิดาขีดโฮมนะครับ
อ่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มสมทบทุนก็ดีนะครับมูลนิธิสมุนคำโนแห่งประเทศไทย
ครับผมก็
ธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านโป่ง เลขบัญชี เจ็ดศูนย์หกศูนย์สี่ห้าสองสี่สองเจ็ด นะครับ นี่ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ ในนี้นะครับก็จะมีโครงการต่างๆมากมาย ก็สามารถติดตามในเพจได้นะ พวกเราก็ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่
ครับ
ที่ส่งมาให้กับทางบ้านสิทธิดานะครับ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์พ่อปักนะครับ คุณนัทนะครับ
ครับ
บอกว่าติดตาม <laughs> ทุก อี พี นะครับ ติดตามทุก อี พี ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณนัทเป็นพระคุณอย่างสูงนะ
คุณ <laughs> คุณนัทนี่ก็เคยมีโอกาสได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจดีมากคนนี้นะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าพ่อโรงงานอยู่แถวอยุธยานะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ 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 อ่า อ๋อครับ
เราเคยติดต่อกันอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อครับ
จะมีศิษย์เก่านะครับ
ครับ
ที่เคยอยู่ด้วยกันตอนนี้ผมดูแลโพสตุลันเคยแวะเวียนมาเยี่ยมบ้างเคยเอากระชงกระเช้ามาให้นะครับก็ก็แสดงถึงความยังไม่ลืมคณะคาเมเลียน
ครับ ครับผมครับเอาละไม่มีอะไรแล้วพ่อหนิงก็ขอบคุณคุณพ่อปิยศักดิ์นะครับ ที่พาเดิน พา ดูกิจการงานของคณะคาเมเลียนนะคุณพ่อปิยศักดิ์ก็เป็นตัวแทนของนักบวชพวกเรานะครับ ที่ดูแลตรงส่วนนี้ นะครับ เพราะว่าทุกสามปีเนี่ยเดี๋ยวพวกเรานักบวชเนี่ยก็จะ เปลี่ยนแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ
โยกย้าย
โยกย้ายตามวาระของนักบวชพวกเรา วันหนึ่งพ่อหนิงอาจจะได้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้
ครับ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัว
ครับกับสถานที่แห่งนี้ด้วย
ด้วย ครับก็ก็
วนกันไปเรื่อยครับวนกันไปเรื่อย
ใช่ครับนักบวชเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็อ่ะสุดท้ายฝากพ่อปักปิดคลิปหน่อย
ก็
อ่า
ครับ โอกาสนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามพ่อหนิงนะครับแล้วก็ติดตามกิจการ
ครับผม
งานของคณะคาเมเลียนในประเทศไทยนะครับก็ ก็แสดงว่าท่านเองก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสนใจกับงานสังคมของพวกเรา
ครับ
แล้วก็ ผมหวังว่าคงจะเป็นกระบอกเสียงบอกต่อกันไปเกี่ยวกับงานดีๆอะไรหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็ผลักดันและสนับสนุนทุกกิจการของคณะคาเมเลียนให้เจริญรุ่งเรืองไป
ครับ
ขณะเดียวกันก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ ในการเป็นส่วนหนึ่งของคณะคาเมเลียนนะก็ฝากรายการของคุณพ่อหนิงนะครับซึ่ง
ครับ ครับ ครับผมครับ
มี คลิปดีๆรายการดีๆอะไรหลายอย่างนะครับให้กับพวกเราเพื่อเผยแพร่
ครับ ครับ ครับ
สิ่งดีๆตอนนี้ทำงานในสังคมก็คงจะไม่ ไม่ต้องปิดทองหลังพระแล้วนะครับเราต้องทำดีให้คนอื่นได้เห็นเพื่อว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆ
ครับ เป็นแรงเอ่อ ครับ
กำลังใช้เรื่อง
โซเชียล
โซเชียลนี้มากเขาจะได้เลียนแบบ
ครับผม ครับมีแรงบันดาลใจเนาะในการทำความดี
แล้วก็ มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรหลายๆอย่างมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปก็ขอพระเจ้านะครับอวยพรพวกเราทุกๆคน
ครับ ครับ
ในโอกาสนี้แล้วก็ผ่านมาทางกาญจนบุรี
ครับ
ทางราชบุรีก็อย่าลืมแวะที่บ้านศรีธิดา เมตตาคาเฟ่ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมโอปังนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีไลฟ์สดเวลาสิบโมงมิสากี่โมงนะพ่อปัง
ขอบคุณครับ สิบโมงตรง
สิบโมงตรงนะครับก็จะมีพิธีมิสาบูชาขอบพระคุณโดยคุณพ่อไพรัตน์ศรีประเสริฐเนาะคุณพ่อเจ้าคณะของพวกเรามีโอกาสระลึกถึง
ฉลองวันคล้ายวันเกิด
วันคล้ายวันเกิดของน้อง
ของคุณสิทธิดา
ของสิทธิดานะครับ
และจะมีโอกาสได้พบกับคุณพ่อคุณแม่ของ
ครับก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์แล้วก็มานั่งคุยกันนะครับถึง
คุณสิทธิดาด้วย
กิจกรรมต่างๆที่ท่านได้ทำสำหรับเพื่อเด็กๆนะครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งพระอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ